สรุปเนื้อเรื่องในแคมปิ้งตอนที่ 3 ซึ่งตอนที่ 3 ของแคมปิ้งนะครับ เราเนี่ยจะต้องขึ้นลิฟต์นะครับ ไปโรงแรมแห่งหนึ่งนะ เป็นโรงแรมที่เชื่อมโยงจากคุณแซมสัน XVI นะ เชื่อมโยงจากแคมปิ้งนะครับ ภาค 1 ภาค 2 นะ พอเรามาถึงโรงแรม พนักงานเราก็จะบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่กุโม่ hotel นะครับ เราก็เลือกห้องทันทีเลย เราก็เลือกห้องทันที ถ้าเรากดเลือกห้องมาแล้ว เราก็ไปที่ห้องเราทันทีเลย แล้วถ้าเราเลือกห้องเราเลย ถ้าเราได้เนี่ย เขาจะบอกว่า 1 ห้องพักได้ 2 คน แต่ใช้งานจากครอบครัวหนึ่งไปแล้ว เขาก็คือครอบครัวนะ 5 คนนั่นเอง แล้วถ้าตอนนี้เราต้องรีบลงไปด้านล่าง เพราะมันจะมีเหตุฉุกเฉิน แล้วถ้ามีเหตุฉุกเฉินเราต้องลงไปด้านล่างทันที เพราะไม่เช่นนั้นคุณจะเจอเจ้าบอสไฟทำร้าย จนคุณนั้นต้องไปเกิดใหม่ที่ล็อบบี้ ถ้าคุณไม่ยอมออกมาจากห้องคุณก็จะเกิดใหม่ตามนี้แหละ แล้วถ้าคุณลงมาด้านล่าง คุณก็จะเห็นว่าพนักงาน reception ได้หายไปแล้ว ไม่รู้เขาได้หายไปไหน แล้วคุณนั้นก็ไม่สามารถอพยพออกจากที่นี่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะมันมีสัญญาณเตือนว่าให้อพยพออกจากที่นี่ และแล้วพอหิมะมันถล่มคุณไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ คุณนั้นไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ เขาก็บอกว่าเราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ ข้างนอกมันหนาวเป็นน้ำแข็งหิมะถล่ม เราไม่สามารถออกจากไปได้ เราทำไงสถานการณ์ตอนนี้มันอันตรายมาก เราหรือว่าเราจะกลับไปที่ห้องของเรา เพราะสัญญาณเตือนจะเป็นสัญญาณปลอมนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าบันไดมันพังอ่ะ เราต้องใช้ลิฟต์ เราก็ได้เปิดลิฟต์ขึ้นมา แล้วพอเราเข้าลิฟต์ไปสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มันมีปีศาจตัวหนึ่งได้บุกเข้ามา ปีศาจนั้นก็คือเจ้าบอสไฟ มันเป็นปีศาจหนึ่งเอ้ย แล้วเกมก็บอกเห็นอะไรไหม สถานการณ์ตอนนี้มันอันตรายมาก เราควรจะอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็บอกว่าเราควรจะไปที่ห้องอะไรดี เราควรที่จะไปห้อง 301 เราก็ต้องไปอยู่ด้วยกัน แล้วมันก็ห้องผมจริง แล้วเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น 3 ทิ้งเพื่อนไปเลยแล้วกัน แล้วเราก็เข้าห้องไป เอาจริงปะเออทุกคนนอกเรื่องนะ คืออันนี้ไม่ต้องเล่าก็ได้นะไอ้เรื่องนี้ แล้วเราก็จะมีเสียงเคาะประตู แล้วครอบครัวนึงก็จะบอกว่า สวัสดีทุกคน เมื่อกี้ฉันได้ยินสัญญาณเตือนนะ แล้วเราก็จะไปที่ทางออก แล้วเห็นพวกคุณกลับมาที่ห้อง พวกนายรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกว่าอย่างนี้ประมาณนี้ เราก็บอกว่ารู้ มันมี monster อยู่ด้านล่างเป็นปีศาจอยู่ในโรงแรม บอกว่าพวกคุณนี่มันไม่ใช่เวลามาล้อเล่นนะ เพราะเราเหนื่อยกันมาก เพราะเราเหนื่อยจากการตั้งแคมป์น่ะ แล้วเขาก็คือคนที่ตายในครอบครัวนั่นเอง ตายสี่คนเหลือลูกหนึ่งที่เป็นลูกชาย เขารอดมาได้คนเดียว แล้วก็เป็นปีศาจในแคมปิ้งนั่นเอง แล้วถ้าเรากลับไปที่ห้องของเรากันดีกว่า เกมบอกว่าตอนนี้ปีศาจกำลังซุ่มอยู่ เราจะนั่งเสียเวลาอย่างนี้ไม่ได้ เราอยู่เฉยๆไม่ได้นะ มันมีโทรศัพท์อยู่ที่ล็อบบี้น่ะ ถ้าเราไปถึงอาจจะโทรขอความช่วยเหลือได้นะ แล้วก็กดลิฟต์ลงไป แล้วหากไม่รู้เลยว่าอันตรายกำลังเข้าใกล้มา แล้วลิฟต์นั้นก็ได้ไฟกระพริบ แล้วลิฟต์นั้นก็ตกลงไปด้านล่าง ลิฟต์ก็ได้ค้าง แล้วอยู่ดีลิฟต์ก็เปิดออก พบว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ลิฟต์มันพามาที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ในนั้นก็คือชั้นใต้ดิน เป็น secret ของใต้ดิน เป็นห้องลับของชั้นใต้ดินนั่นเอง แล้วเราจะออกที่นี่กันยังไง เราต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้ว แล้วพื้นนั้นมันก็ต้องคำสาป แล้วก็ต้องรีบกระโดดไปไม่งั้นเราต้องตายแน่นอน กระโดดไป ฮึบ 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 เราต้องกระโดดไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเรากระโดดผ่าน เราจะรีบหนีไปกันทันที แล้วเราก็จะเห็นหมายเลขห้องของห้อง 245 แล้วพอเราเปิดเข้าไป พนักงาน reception ได้ตายลงไป จากไอปีศาจตัวนั้น เธอได้ตายไปแล้ว เพราะไอปีศาจตัวนั้นนั่นเอง แล้วถ้าเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงดี แล้วอยู่ดีก็มีเสียงคำรามของไอ้ปีศาจ แล้วอยู่ดีๆนั้น ก็มีอะไรบางอย่าง มันก็คือบันไดนั่นแหละ แล้วบันไดมันขึ้นมาได้ไงก็ไม่รู้ เกมที่ไม่สมจริงที่สุด และด้านล่างก็ได้ปกคลุมด้วยคำว่าความมืด เพราะด้านล่างนั้นมันมืดเฉยเลย แล้วลิฟต์ตรงนั้นก็ได้เปิดออก แล้วเราก็กดโทรหาความช่วยเหลือจากตำรวจ แล้วเกมก็บอกว่าตำรวจกำลังจะมา แล้วตอนนี้เราออกจากที่นี่ไม่ได้แล้ว เพราะน้ำแข็ง ตำรวจกำลังจะมา แล้วตอนนี้เราต้องขึ้นไปชั้นดาดฟ้า อาจจะมีความช่วยเหลือจากเฮลิคอปเตอร์ และอยู่ดีเราก็ขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้า อยู่ดีๆลิฟต์ก็ค้างเฉยเลย ตอนนี้ครั้งนี้ลิฟต์มันหยุดนิ่งเลย ลิฟต์ก็ไม่ได้เปิดอะไรเลย มันหยุดนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเกมก็บอกว่าถ้าเราปีนขึ้นไปบนหลังคาเราจะออกจากที่นี่ได้ มันจะมีบันไดโผล่ขึ้นมาแล้วเราจะปีนขึ้นไปได้ แล้วเกมก็บอกว่าจะมีอันนี้โผล่ขึ้นมา เราก็ต้องรีบปีนขึ้นไป ฮิป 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 แล้วพอเราขึ้นมาได้ เราก็พบว่าประตูดาดฟ้าได้ล็อก และเกมก็ได้บอกว่าถ้าเราไปในนี้ เราในท่อเราก็จะเจออะไรมั้ง เราจะออกจากที่นี่ได้ แล้วในท่อนั้น อันนี้ผมขอเพิ่มเติมนะ มันมีหนูจูอ่อน แล้วพอเราออกมาจากที่นี่ได้ คาลิคอปเตอร์ก็ยังไม่เห็นมาเลย เราต้องรอเฮลิคอปเตอร์ และอยู่ดีๆนั้น เราก็ได้ยินเสียงคำรามเฉยเลย แล้วมันก็มีอะไรโผล่ขึ้นมา มันก็คือ boss fight นั่นเอง เราก็ต้องหลบหลีกก่อนเฮลิคอปเตอร์จะมาให้ได้ แล้วก็ต้องหลบจนกว่าไอ้เฮลิคอปเตอร์จะมา เฮลิคอปเตอร์จะมาซะ เมื่อไหร่มันจะมาล่ะ แล้วเกมก็บอกว่าเรารอไม่ไหวแล้วต้องออกจากที่นี่ด่วน แล้วเกมก็มีอย่างหนึ่งบอกว่าเราจะใช้บันไดลงไปที่ห้องกับลงไปที่ล็อบบี้ ซึ่งมันจะมี bad ending กับ good ending เราควรที่จะเลือก good ending ก่อน แล้วพอเราลงมาด้านล่างก็จะเจอคุณตำรวจ แล้วคุณตำรวจว่าไม่เป็นไรนายปลอดภัยแล้ว และตำรวจ ก็ได้แล้วเราครอบครัวนี้ก็ได้บอกว่า ขอบคุณนะ แม้ว่าเรื่องที่มาช่วยพวกเรา แม้ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดอะไรก็ตาม ก็คือ ไม่ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตาม ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้พวกคุณปลอดภัยจากพายุหิมะแล้ว หิมะตอนเช้านี้ก็ต้องใกล้จะละลายแล้ว เราได้ไปตั้งแคมป์กันต่อใช่ไหม เรื่องก็ได้จบแบบ Good Ending และมีอีกฉากจบหนึ่งเป็นฉากจบกับ Secret Ending นั่นเอง ไม่ใช่ Secret Ending หรอกนะ เป็นฉากจบของ Bad Ending เพราะถ้าเราสู้กับบอสนั้นเสร็จ เราจะต้องกลับไปที่ห้องของเราบ้าง ฉากจบนั้น ดูกันต่อเลยละกัน ถ้าเรากลับไปที่ห้องจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเกมก็บอกให้ I N B S ซ่อนในเตียง ถ้าเราซ่อนแล้ว และตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าแล้ว แล้วอยู่ดีเราก็ได้ยินเสียงเคาะประตู น่าจะเป็นคุณลุงเซวิต เอาข้าวมาส่ง เป็นอาหารอะไร ปีศาจนั่นเอง ฉากจบสุดท้ายก็คือ Secret Ending นั่นเอง เราจะต้องขึ้นไปบนดาดฟ้า ก่อน เราก็ต้องรีบปากัวเสร็จ ถ้าปากัวเสร็จแล้วจะมีบันได มันจะมีทางขึ้นเป็นบันไดโผล่ขึ้นมา นี่ก็จะมีด้านขวามือโผล่ขึ้นมาเป็นบันไดแบบนี้ แล้วเราต้องขึ้นไป แล้วเราก็รอ จนกว่าความมืดนั้น จะปกคลุมไปทั่ว และเราก็จะเห็นใครอยู่ข้างหน้านั่นเอง คนนั้นก็คือแซคโนแลนไม่สามารถให้แกมาขัดขวางฉันได้ ตายทันที นี่ก็คือฉากจบ Secret Ending นั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นฉากจบทั้งหมดของเกมนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ให้กำลังใจกับช่องผมด้วยนะ ช่องผมตอนนี้นะครับ ช่องผมตอนนี้เป้าหมายของผมก็คือ 500 ซับนะครับ ในสิ้นปีนี้นะ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม